เนื่องจากประเทศเป็นเกาะและมีท้องทะเลเป็นเสมือนป้อมปราการตามธรรมชาติทำให้อังกฤษมีความได้เปรียบในการตั้งรับเมื่อยามมีศึกสงคราม และมีองค์ความรู้ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในการเดินเรือทั้งเพื่อการประมง และการติดต่อค้าขายกับนานาประเทศ และเพื่อป้องกันประเทศจากข้าศึก สิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นรากฐานสำคัญ ที่ทำให้อังกฤษสามารถพัฒนากองเรือรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจทางกองทัพเรือของยุโรป ซึ่งได้แผ่ขยายอาณานิคมของตัวเองไปทั่วโลก ในยุคสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สอง การแข่งขันในการแผ่ขยายอาณานิคมของอังกฤษทำให้สหราชอาณาจักรต้องทำสงครามใหญ่ที่เรียกว่าสงครามเจ็ดปี ฝ่ายหนึ่งนำโดยบริเตนใหญ่พร้อมด้วยปรัสเซีย โปรตุเกส และนครรัฐเล็กน้อยในเยอรมัน และอีกฝั่งหนึ่งที่นำโดยฝรั่งเศส พร้อมด้วยออสเตรีย รัสเซีย สวีเดน ซักเซน และสเปน สงครามเจ็ดปีได้รับการบรรยายว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่ศูนย์หรือ World War